สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะฮะไม่พลาดทีเด็ดดีๆนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้นะครับ โอกาสถึง 80-90% เลย ก็วันนี้ฮะเราจะไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับมันก็เป็นรายการสำคัญนั้นรอบ qualify นะครับก็คัดมาแล้ววันละ2ตัววันละ2คู่เปอร์เซ็นต์และโอกาสชนะเข้าวินสูงมากๆครับตามกันมาได้เลยนะฮะสำหรับคู่นี้นะคาราบักนะเปิดบ้านพบวิกตอเรียพาเซนนะครับคู่นี้แข่ง 5:45 นะฮะสนามก็บารามอฟนะครับสำหรับกรรมการเป็นชาวซูนะชาวสโลวาเกียนะครับสำหรับคู่นี้เคยเจอกันมา4เกมนะเสมอส่วนใหญ่นะครับเสมอถึง3และเจ้าบ้านชนะเกมหนึ่งวิกตอเรียพาเซน6เกมหลังล่าสุดนะก็เก็บชัยถึง5เกมเสมอเกมเดียวฟอร์มดีไปแล้วก็วิกตอเรียพาเซนไม่แพ้มา8เกมแล้วนะทีมเยือนนะวิกตอเรียพาเซนนะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะครับคาราบักเนี่ยนะ6เกมหลังล่าสุดชนะ4เสมอ2ฟอร์มเจ้าบ้านก็ดีเช่นเดียวกันนะครับคาราบักไม่แพ้นะ4เกมล่าสุดนะรวมแล้วไม่แพ้30เกมในบ้านด้วยนะโอ้โหจริงเหรอ ผลงานช่วงหลังเสมอซะส่วนใหญ่นะวันนี้เจ้าบ้านต่อปอนะคาราบัก วิกตอเรียพาเซนก็น่าเชียร์นะเดี๋ยวขอดูฟอร์มช่วงหลังกันหน่อย คาราบักนี่ชนะนะ ซัมกายิตนะ 2-0 ชนะเฟเรวารอสอ๋อ 3-1 นะชนะซาบายิน 3-1 มีเสมอเฟเรวารอส 1-1 ครับเล่นในบ้านใช้ได้นะ แล้วก็มีเสมอซูริก 2-2 มีชนะนะ FC ซูริก3-2 นะฮะส่วนวิกตอเรียพาเซนทีมเยือนนะฮะมีชนะนะฮาเด็กฮาเริฟนะครับ2-1 เปิดบ้านชนะทีราโพนะครับ2-1 ชนะพาดูไบนะ 2-1 แล้วก็ไปเยือนนะชนะทีราโพนะ 2-1 มีเสมอนะเทปลิเซ่นะครับ 2-2 แล้วก็ชนะเฮลซิงกิ 5-0 เว้ย ชอบพาวเซ่นว่ะชอบทีมเยือนนะวันนี้เจ้าบ้านต่อปปนะครึ่งลูกก็มีราคาเสมอก็มีนะราคาเสมอก็จะประมาณ 0.6 อ่ะส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นยกเว้นมีสายพวกชอบปลอดภัยนะ ก็ไม่สนก็เล่นนะพวกนี้เล่นหลักแสนนะก็ ผมว่าวิกตอเรียพาเซ่นน่าลองว่ะ ไม่งั้นเจ้าบ้านราคาเสมอก็สวยถ้าเดาสกอร์คิดว่า 1-1 0 ได้นะจบเสมอนะเอาเป็นว่าคู่นี้เลือกเชียร์วิกตอเรียพาเซ่นทีมเยือนกินหูหนึ่งแน่นอนครับส่วนคู่สองอยู่ที่ยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะฮะเป็นเยอร์การ์เด้นเปิดบ้านพบนิโคเซียนะครับสำหรับคู่นี้แข่ง 5:45 ผลงานยังไม่เคยพบกันเลยนะฮะผลงานทีมเยือนนิโคเซียนะฮะก็ 6 เกมล่าสุดนะมีชนะ 3 เสมอ 3 ฟอร์มใช้ได้ดูดีเลยนะส่วนเจ้าบ้านเยอร์การ์เด้นโอ้โหเล่นดีสุดๆเว้ยมีเสมอเกมเดียวนะที่เหลือเก็บชัยทั้งหมดใน 6 เกมหลังนะฟอร์มดีมากนะครับแล้วก็ เยอร์การ์เด้นเนี่ยไม่แพ้มา 13 เกมล่าสุดนะแล้วก็นิโคเซียไม่แพ้จากเกมล่าสุดนะฟอร์มดีพอกันว่ะวันนี้ก็เล่นตามตรงนะราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งคุกลูกนะ เชียร์เยอร์การ์เด้นยังได้เลยนะครับมาดูฟอร์มชุดหลังหน่อยเยอร์การ์เด้นนี่นะชนะคาม่ามา 3-2 ชนะ OSK 3-1 เสมอวานาโม 0-0 ชนะ OSK นะเซฟซี่เนี่ย 3-1 แล้วก็ชนะลิเยก้า 2-0 มีชนะนะโกเทนเบิร์กอีก 2-1 โอ้โหฟอร์มไม่น่าเชียร์จริงว่ะนะเยอร์การ์เด้นดูการ์เด้นเนี่ยนะเจ้าบ้านนี่นะส่วนนิโคเซียล่าสุดเสมอนะซา SK 0-0 นะครับมีเปิดบ้านชนะคีซิล 1-0 เปิดบ้านชนะโปเตสนะครับ 2-0 เสมอนะคอร์ดิฟ 0-0 นะแล้วก็เสมอลานาค่านะครับ2-2 แล้วก็ไปเยือนชนะ มาเกโดนิจานะครับจอร์จเพชรอะไรเนี่ยนะ2-0 ฮะเชื่อว่าเดอะการ์เด้นนะนี่ยิงชื่อชั้นบ่อยนะครับตอนนี้เล่นในบ้านด้วยฟอร์มดีมากๆครับคิดว่าอย่างน้อยนะน่าจะมี1ลูกว่ะน่าจะเก็บชัยได้นะเล่นในบ้านต้องเน้นหน่อยนะครับเชื่อว่าเจ้าบ้านเก็บชัยได้เชียร์ที่เยอร์การ์เด้นครึ่งคำลูกได้เลยนะครับทีเด็ด2คู่นี้ชอบตามกันมาได้นะคู่แรกก็หลอกพาเส้นปอนะฮะคิดว่าหูหนึ่งน่าจะมานะเสมอนะกินหูหนึ่งส่วนคู่ที่2เยอร์การ์เด้นนี่ก็มีโอกาสเก็บชัยได้สูงมากเล่นในบ้านด้วยฟอร์มดีมากๆครับคิดว่า1ลูกน่ามีไว้นะเชียร์เยอร์การ์เด้นดีกว่าแล้วก็ลุ้นลูก2เอาดีกว่านะคู่นี้เชียร์ติดเจ้าบ้านเลยนะครับชอบก็ตามมาได้ราคาน้ำดีที่สุดประเทศเปิดหมดนะฮะติดไปนวมไว้หน่อยลุ้นฟุตบอลสนุกสนานตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยวันนี้สวัสดีครับ